สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแมวแมวนะครับ คือภาพจำทั่วไปของแมวเนี่ย เรามักจะมองว่าเออเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเย็นชาหน่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แบบว่ารักอิสระ มีโรคส่วนตัวสูง ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่
ครับ แต่ว่ามีข้อมูลน่าสนใจจาก National Geographic ประเทศไทยนะครับ เขาพูดถึงงานวิจัยชิ้นใหม่เลย ที่อาจจะทำให้เราต้องเอ่อมองแมวต่างไปจากเดิมเลย
อืม ยังไงคะ
เขาพบว่าแมวเนี่ยจริง ๆ แล้วอาจจะโศกเศร้ากับการสูญเสียเพื่อนร่วมบ้านได้ แบบลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ ปกติเราจะนึกถึงแต่สุนัขใช่ไหมคะ เรื่องความผูกพันความเศร้าอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ งานวิจัยชิ้นนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Applied Animal Behavior Science นะครับ คนทำวิจัยคือ Brittany Green กับ Jennifer Wong จากมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์
อ๋อ ค่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกถ้าเป็นสุนัขอันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าผูกพันแสดงความเศร้าได้เวลาเสียเพื่อนเสียเจ้าของไป
ครับ
แต่แมวด้วยธรรมชาติด้วยบรรพบุรุษเขาที่เอ่ออาจจะไม่ได้อยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่เหมือนสุนัข เรื่องนี้มันก็เลยยัง อืม ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ครับ
งานวิจัยนี้เขาก็เลยไปสำรวจเจ้าของสัตว์เลี้ยงทั้งหมด สี่ร้อยสิบสอง คนนะคะ ที่แมวของพวกเขายังอยู่ แต่ว่าเคยมีประสบการณ์สูญเสียสัตว์เลี้ยงตัวอื่นในบ้านไปก่อนหน้า
อ๋อ คือแมวตัวที่สำรวจยังอยู่ แต่เพื่อนเขาตายไปแล้ว
ใช่ค่ะ เพื่อนที่ตายไปก็อาจจะเป็นแมวด้วยกันหรือเป็นสุนัขก็ได้ แล้วเขาก็พบว่าแมวที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจริง ๆ ค่ะ อย่างมีนัยสำคัญเลย
การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี่มันมันแสดงออกยังไงบ้างครับ เจ้าของเขาสังเกตเห็นอะไรที่แบบชัดๆ บ้างไหมครับ
มีรายงานหลากหลายเลยค่ะ แต่ที่เจอบ่อยๆเลยนะ คือแมวร้องเสียงดังขึ้น หรือร้องบ่อยขึ้นกว่าเดิม
อือหือ
บางตัวก็มีท่าทีเหมือนแบบเดินตามหา หรือไปดมกลิ่นตามจุดเดิมๆที่เพื่อนเคยอยู่ประจำอะค่ะ
อ๋อ เหมือนยังหาเพื่อนอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็บางทีก็เรียกร้องความสนใจจากเจ้าของมากขึ้น มาคอเคลียร์มาอ้อนมากกว่าปกติ
ครับ
หรือบางตัวก็อาจจะซึมไปเลย กินน้อยลง นอนน้อยลง หรือว่าไม่เล่นเหมือนเดิม พฤติกรรมพวกนี้บางทีอยู่เป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลยนะคะ
โห นานขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วมันมีปัจจัยอะไรไหมครับ ที่ทำให้แมวบางตัวแสดงอาการพวกนี้เอ่อมากกว่าตัวอื่น
จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเรื่องความผูกพัน
ความผูกพัน
ใช่ค่ะ งานวิจัยเขาพบว่ายิ่งแมวมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาก่อน ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆ เล่นด้วยกัน หรืออาจจะแบบเลียขนดูแลกันอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
กับเพื่อนที่ตายไป มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะแสดงพฤติกรรมที่เราว่ามาเมื่อกี้มากขึ้น แล้วก็นานขึ้นด้วย
อ๋อ แสดงว่ายิ่งสนิทก็ยิ่งเศร้านาน เศร้าเยอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันสะท้อนว่าความผูกพันระหว่างสัตว์เลี้ยงด้วยกันเองเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ แล้วก็ไม่สำคัญด้วยนะคะว่าเพื่อนที่จากไปจะเป็นแมวเหมือนกัน หรือว่าเป็นสุนัข
ฟังดูแล้วแมวนี่ก็มีความรู้สึกซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าในบทความเขาก็มีพูดถึงความเป็นไปได้อื่นเหมือนกันใช่ไหมครับ เรื่องที่ว่าเอ่อเจ้าของอาจจะตีความไปเองหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ อันนี้นักวิจัยเขาก็ยอมรับนะคะว่ายังตัดประเด็นนี้ออกไปได้ซะทีเดียว คือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการฉายภาพนะคะ
ใช่ภาพ
ค่ะ คือเหมือนกับว่าพอเจ้าของกำลังเศร้าอยู่จากการสูญเสียสัตว์เลี้ยงไปเนี่ย ก็อาจจะมองพฤติกรรมของแมวที่เหลืออยู่ แล้วก็เอ่อตีความไปว่าแมวก็กำลังเศร้าเหมือนกัน ทั้งที่จริง ๆ แมวอาจจะแค่ทำพฤติกรรมปกติของมัน หรือพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่เจ้าของไปแปลความหมายเอง
อ๋อ เป็นไปได้
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือแมวอาจจะไม่ได้เศร้าโดยตรงจากการเสียเพื่อนนะ แต่ว่ามันเครียด
เครียด
ค่ะ เครียดเพราะรับรู้ได้ว่าบรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไป เจ้าของกำลังเศร้า เจ้าของอาจจะดูแลมันไม่เหมือนเดิม กิจวัตรเปลี่ยนไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ แมวก็เลยเครียดแล้วแสดงพฤติกรรมเปลี่ยนไป
แล้วแล้วแบบนี้เราจะแยกได้ยังไงครับว่าตกลงมันเป็นความเศร้าจริง ๆ ของแมว หรือว่าเป็นแค่ความเครียดเพราะเจ้าของเศร้า
ณ จุดนี้งานวิจัยก็ยังยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าไม่ว่าสาเหตุที่แท้จริงมันจะเป็นอะไรก็ตาม คือไม่ว่าจะเศร้าเองหรือเครียดเพราะเจ้าของเศร้า ผลลัพธ์มันก็ชี้ไปในทางเดียวกันอยู่ดีค่ะ
ครับ คือยังไงครับ
ก็คือมันแสดงให้เห็นว่าแมวเนี่ยมีความรู้สึกไวต่อสิ่งรอบข้าง แล้วก็ไวต่ออารมณ์ของคนใกล้ชิด มากกว่าที่เราเคยเข้าใจกันเยอะเลย มันสร้างความผูกพันได้ลึกซึ้งจริงๆ
ครับ
อย่างที่ผู้วิจัยคนหนึ่งเขาบอกว่า การค้นพบนี้มันก็ทำให้รู้สึกอมมองโลกในแง่ดีขึ้นนะ ที่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเขาก็ผูกพันกับเรา แล้วก็ผูกพันกับเพื่อนร่วมบ้านของมันขนาดนี้
เข้าใจแล้วครับ คือถึงแม้จะยังฟันธงไม่ได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่าเศร้าจริงหรือเครียด แต่ผลมันก็บอกว่าแมวไม่ได้เย็นชาอย่างที่คิดแล้ว แล้วแล้วภาพรวมจากงานวิจัยนี้ เราควรมองมันยังไงต่อดีครับ
ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนิดหน่อยค่ะ ว่างานวิจัยนี้เองก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างเหมือนกัน กลุ่มตัวอย่างอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ศึกษาเฉพาะในสหรัฐอเมริกา
ครับ
มันก็เลยอาจจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันผล แล้วก็อาจจะเจาะลึกไปถึงกลไกทางอารมณ์ให้มันชัดเจนกว่านี้อีกที
แต่ถึงอย่างนั้น
ใช่ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะคะ ที่ช่วยเพิ่มความเข้าใจของเราเกี่ยวกับการรับรู้ทางสังคม หรือเรื่องอารมณ์ของแมวได้เยอะเลย มันแสดงให้เห็นว่า เออพวกมันอาจจะมีหัวใจ มีความรู้สึกที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยประเมินไว้ต่ำไปก็ได้
งั้นก็หมายความว่าถ้า แมวเราเพิ่งเสียเพื่อนไป ไม่ว่าจะเป็นแมวด้วยกันหรือหมาเนี่ย เราอาจจะต้องเออดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยไหมครับ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ค่ะ การให้ความสนใจ ให้ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย หรือพยายามรักษากิจวัตรประจำวันเดิมๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
ก็น่าจะช่วยให้แมวปรับตัวได้ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นอาจจะเป็นแค่การที่เราตระหนักรู้นะคะว่า แมวก็มีมิติทางอารมณ์ที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ ต้องการความเข้าใจจากเราเหมือนกัน
อืม
แล้วเรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ต่อไปในอนาคตเลยนะคะ
ครับ
คือถ้าแมวสามารถรับรู้และก็ตอบสนองต่ออารมณ์ของมนุษย์ได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า หรือความเครียดของเราก็ตามเนี่ย
ครับ
การที่เราจะไปศึกษาให้ลึกลงไปอีกว่าพวกมันเข้าใจหรือแปลความสัญญาณทางอารมณ์ที่เราส่งออกไปเนี่ยอย่างไรกันแน่
อ่าฮะ
อันนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยก็ได้นะคะ ที่จะช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสัตว์เลี้ยง ให้มันแน่นแฟ้นขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดมาก ๆ เลยครับวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ